ถ้าคุณชอบคลิปหวย คุณต้องไม่พลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวง เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องเลขของน้องเต่านะครับ ที่หลงมาที่บ้านของเรา แล้วก็ส่องเลขที่ของบ้านของเรา ยังไม่พอนะครับ นอกจากจะมีเต่าที่หลงเข้ามาแล้ว แล้วก็เลขที่บ้านของเราแล้วนะครับ ยังมีน้องปูหลงเข้ามาอีก แล้วก็จะพาทุกคนไปส่องเลขน้องปูกันอีกนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันเลย
YESITALK STUDIO Yes I Talk Studio.
เช้าวันหนึ่งนะครับ ที่ฝนโปรยปลายลงมาไม่ขาดสายตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ บรรยากาศนี้เย็นเย็นอากาศดีดี และอยู่ดีๆนะครับ ก็มีน้องเต่านะครับ หลงมาจากไหนไม่รู้นะครับ มาจอดอยู่หน้าบ้านของเรานะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยเป็นร้านขายของชำนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าน้องเราไม่รู้กันว่าเต่าเนี่ยเดินมาตอนไหนนะครับ แต่เรารู้อีกทีหนึ่งก็
ไปเข้าบ้านเถอะลูก เดี๋ยวโดนรถเหยียบเข้าบ้านก่อน
มาจอดอยู่หน้าบ้านเราแล้วนะครับ น้องเต่าก็มาจอดหน้าบ้านเราแล้วนะครับ ก็ไหนๆมาแล้วเราก็ ถือว่า เต่าเข้าบ้านนะครับ เราก็จับน้อง
ทักทายเพื่อนใหม่เลยลูก
มาส่องเลขซะหน่อยว่าน้อง
อ้าว
ส่องก็จะเห็นเลขหรือเปล่าซึ่งปรากฏว่า
พี่ท็อปบี้ทักทายเพื่อนใหม่ก่อน
ส่องแล้ว เห็นเลขจริงๆนะครับ ก็ เลขเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอยู่ใต้กระดองของน้องครับ เห็น2ตัวชัดมากๆนะครับ แต่ ถ้าเพื่อนๆนะครับ หรือ พี่ป้าน้าอาคนไหนที่ดูคลิปอยู่นะครับ ก็ลองส่องดูนะครับเผื่อจะ เห็นเลขนะครับ คนละแบบกับผม หรือว่าอาจจะเห็นเลขเพิ่มนะครับ บริเวณอื่นนะครับของเต่านะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนนะครับ มาส่องเลขที่บ้านด้วยนะครับ โดยความเชื่อเนี่ย เวลาเต่าเข้าบ้านเนี่ย นอกจากจะส่องดูเลขจะเต่าเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะ ออกเลขที่บ้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปส่องเลขที่บ้านของพวกเราด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆจะได้มี เลขซื้อเยอะๆนะครับ แล้วก็จะถูกใจใครเนี่ยก็จะได้ ไปซื้อหวยทันนะครับ ก่อนที่เลขจะหมดนะครับผม นี่นะครับเราก็ส่องไปเรื่อยๆนะครับ เราจะส่องอยู่พักใหญ่เลยนะครับ จนสุดท้ายเราไปสะดุดตานะครับ ที่เลขนะครับ ใต้กระดองของน้องเต่านะครับ มีใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่า นะครับผมกับ ครอบครัวผมเนี่ย เห็นเลขใต้กระดองเต่าเป็นเลข35นะครับ เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมนะครับ ลองดูนะครับ ว่าเห็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมเห็นเป็น35นะครับ
ดูรอยแคะ ให้ผักบุ้งไม่กิน แต่พอเป็นขนมปังน้องกิน ดูหลักฐานอยู่ในกระดอง
เฮ้ยคานมานั่นเหรอ
น้องบอกน้องกำลังกินอยู่เลย แอบอายอาย แอบกินนะเนี่ย ลองหายดูไหม
นี่นะครับแล้วก็จับน้องกลับมาที่เดิมนะครับให้น้องกินขนมปังไปก่อนนะครับแล้วก็นี่เลยพาเพื่อนๆไปส่องเลขที่บ้านนะครับ เลขถูกใจกันหรือเปล่า ตก
อืมหายแล้ว
ค่ำๆนะครับเราก็พาน้องนะครับไปปล่อยนะครับที่หลังบ้านของเรานะครับ
หายแล้ว
จะเอาน้องไปคืนสู่ธรรมชาติ
ซึ่ง หลังบ้านเราเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ
ไป
มีผักบุ้งมีพืชพันธุ์
แป้งเร็วแป้ง พาไปเหรอ
ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ เราก็พาน้องนะครับไปปล่อยข้างหลังนะครับ จะไปตัวเปล่าก็ไม่ได้นะครับเอาขนมปังไว้ให้น้องด้วยนะครับ ให้น้องมีขนมปังกินนะครับก่อนที่จะออกเดินทางเข้าสู่
นี้เรา คุณเจนครับคุณเจนครับ
ป่าพงไพรอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องเข้านี่แค่นี้แหละ โอ้
โอ้จม
นี่ไงปล่อยน้อง
จมจม
ธรรมชาติอยู่ น้องจะได้ไป เอาขนมปังมาไว้ให้กินด้วยเพราะว่าเมื่อวันนี้เห็นน้อง
ไฟไปไหนไฟมานี่หรือไฟ
วันนี้เห็นน้องกินขนมปัง
แม่น้องลงมาตอนกี่โมงอะ
ดักหน้าดักหลังไว้เลย
แม่น้องลงมาตอนกี่โมงอะ
แล้วเดี๋ยวเขากลับกินให้อิ่มนะก่อนไปอ่ะ โชคดีนะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้ว
คนมาข้างหลัง
ตัวอะไรวะแมลงอะไรวะ
แต่อย่าไปอยู่บนท้องถนนนี่ลูก รถจะเหยียบ
ปล่อยแค่นี้เหรอมันไปได้ไหมเนี่ย
ได้เต่าเขาเดินเก่งจะตายอย่างเงี้ยเขาถนัดด้วยซ้ำ
เดี๋ยวมันมีหมาอะไรมาล่อมันก่อนใช่ไหม
ไม่หมาเขา
หมามันแค่ไม่เข้า
หมาไม่ทำอะไรหรอก โอ้โหลูกพี่ใหญ่
มากินกบเหรอ นี่เอาเต่ามาปล่อยแล้วครับ กล้องนายเป้ไม่มีแฟลช
ไม่ลองถ่ายดิ อันนี้คือไม่มีสปอตไลท์นะอันนี้คือสปอตไลท์
เอาน้องไปด้วยนะ
เพิ่งปล่อยเต่าเสร็จไม่ทัน
ตัวลังกา
ใช่หนูถ่ายแล้วหนูก็อาจ
ไรนะครับเดินกลับมานะครับก็
จะทำคลิปสุดท้ายว่า
มีปูนะครับหลงเข้าบ้านมาอีกแล้วนะครับก็
วันนี้เต่าก็มา ปูก็มา
ต้องจับปูไปปล่อยที่เดิม
นี่
ที่ไปปล่อยเต่าเมื่อกี้อีกนะครับแต่ไหนๆมาแล้วนะครับก็ขอส่องเลขอีกนิดนึงนะครับ
แหมวันนี้มีทั้งเต่ามีทั้งปูมาเยี่ยมบ้านเลยเนาะ
ก็ มีใครตาดีเห็นเลขหรือเปล่านะครับก็ลองส่องกันดูนะครับ
ไหนดูซิ
ปูนาเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปปล่อย อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปปล่อย แม่ไปปล่อยเอง ไม่ วิธีการจับปู
เขาจับงี้ไม่หนี
ไม่เขาต้องจับปูจับเงี้ยเนี่ย
หนองแทงครับ แล้วถ้าไม่จับท่านี้มันจะหนีบไหม
หนีบดิ
แล้วมันหนีบแรงไหมปูอย่างเงี้ย
โอ้ยเจ็บเลยแหละลูกเอ้ย แม่เอาไปปล่อยกันปล่อยที่เดียวกับเต่าอะ นี่
นี่นะครับแล้วเราก็พาน้องปูนะครับ มาปล่อยที่เดียวกับที่เรามาปล่อยเต่าเมื่อกี้นะครับ
โอ้ยมืดด้วยอ่ะ
แต่เนี้ยเต่าไม่อยู่แล้วนะครับ น่าจะเข้าป่าไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็เอาปูมาปล่อยนะครับ ซึ่งเราปล่อยเนี่ยก็ ค่ำพอสมควรนะครับ ก็นอกจากจะมีปูยังมีกบมีอึ่งมีคางคกมีแมลงเต็มหมดเลยนะครับธรรมชาติสุดๆเลย
เต่าไปแล้วลูก เจ็บป่ะลูก
นะครับ
ไปแล้วไปแล้วนี่แหละ
เฮ้ยมุดน้ำหนีนี่เหรอ
หนูสมควรอยู่แบบนี้แหละใช่ วันนี้ปล่อยทั้งเต่าปล่อยทั้งปูเลยวะ หาเกียร์นะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ
แล้วถ้าใครนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ จะได้รู้ว่าเห็นเลขตรงกันหรือเห็นเลขเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ Yes I Talk Studio นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่ออะไร
บอกเพื่อนสิ เอาใหม่ 3 2 1